ท่าอะไรนี่ โอ้ยเครียดจัง เครียดจังเลย ส้มแขกเครียดจังเลยครับ กลัวไม่มีอาหารจะกินครับ จะมีใครรักน้องส้มแขกบ้างไหมครับ เล่นกันใหญ่เลยนุ่น สีทองทำเลอะอีกแล้วลูกเอ้ย แม่ละเบื่อ เออ ปูผ้าไว้ก็ยับยุยี่หมดแหละ นางอยู่ไม่นิ่ง อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูนอน <laughs> เครียดอะไรลูก แม่แมวไปปล่อยวัดหรอกไม่ต้องเครียด <laughs> ไม่มีอาหารเปียกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่หุงข้าวให้กินลูก ข้าวสารมีแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่หุงข้าวให้กินนะ เอ้ย น่าเอ็นดูนี่ นี่ถ้าหมั่นโถยังอยู่นะ คงจะแบบ เขาก็คงจะมีความสุขแบบนี้อะ เสียดายหมั่นโถแบบ ไม่รอดอะ ไอ้นี่นี่พุงหรืออะไรเนี่ยฮะ นี่พุงเหรอนี่ ฮะ ก็นอน นอนกันจัง ตัวเล็กตัวน้อย <laughs> เอ็นดูท่านอนของนางมากเลย ท่าอะไรเนี่ยส้มแขกฮะ ถ้าไม่ช่วยมาตอนนั้นก็ไม่รู้เนาะว่าน้องจะเป็นแบบไหน จะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม อืม ดูนะ เนี่ยนะคะ ชีวิตที่แบบก็เหมือนเด็กอะเนาะ มันเด็กเล็กๆอะ ไม่รู้หรอกว่าจะอดหรือจะอิ่ม วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง คือเขาไม่รู้อะ เขารู้แต่เพียงว่าเมื่อเขาหิวเขาก็จะกิน เขาก็ร้องเนาะ ถ้าเราไม่ช่วยเอาไว้ในตอนนั้น ไม่รู้ว่าป่านนี้จะไปซัดเซพเนจรอยู่ที่ไหน ไปอดอยากอยู่ที่ไหน อืม <laughs> น้องดำ ลงไปนอนใน ลงไปอยู่ในถ้วยเลย แม่ทำความสะอาดกรง เอ่อ ไอจาน จานอาหารเขา <laughs> ลงไป นอนในจานเลย คือด้วยความที่ว่าต้องถูพื้นอยู่บ่อยอะ จนน้ำกัดเท้า ต้องใส่รองเท้าบูทเดินในบ้านแล้วเวลาถูพื้น <laughs> น้ำกัดเท้าเป็นแผลหมดแล้วแม่น่ะ ตามซอกนิ้วตามฝ่าเท้าเนี่ย เจ็บไปหมดเลยเวลาเดิน ต้องใส่บูทเดินนะ เหมือนคนแก่เลย ไม่ต้องเครียดลูกไม่ต้องเครียด ยังไงหลวงพ่อก็ไม่รับแล้วเต็มกุฏิแล้ว <laughs>